สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการติดตั้งภาษาไทยสำหรับ opencart นะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเปิด XAMPP ก่อนเลยนะคะ สองตัวข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ตั้งสร้าง Database ใหม่นะคะ อันนี้เราสร้างไปหมดแล้วนะคะ สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ จากนั้นเราเช็คก่อนว่า XAMPP เราใช้งานได้ไหมคะ โดยการพิมพ์คำว่า localhost นะคะ จากนั้น ดูชื่อ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ อันนี้คือ opencart หน้าร้านของเรานะคะ จากนั้นก็พิมพ์เราจะไปดูหลังร้านนะคะ ก็พิมพ์ admin ใส่ password ให้ครบนะคะ ขั้นตอนแรกในการติดตั้งภาษาไทยในแอป opencart นะคะ เราก็ต้องพิมพ์คำว่า opencart ภาษาไทยนี่นะคะ แบบนี้ จากนั้นมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ มีให้เราเลือกหลายแบบนะคะ แต่เราเลือกใช้เว็บนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ ก็ทำการดาวน์โหลดตรงนี้ แต่ว่าเครื่องนี้ทำการดาวน์โหลดไว้แล้ว เราก็เลยไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ นี่นะคะ สองตัวนี้นะคะที่เราดาวน์โหลดไว้ จากนั้นเราก็แตกไฟล์ คลิกขวา แตกไฟล์นะคะ นี่นะคะ แตกไฟล์ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้เราแตกไฟล์เสร็จแล้ว เราก็คลิกเข้าไป ก๊อปสองตัวนี้ เพื่อนำไปไว้ในไฟล์ที่เราสร้างไว้ สร้างไว้ใน ที เอช ดี นะคะ ชื่อคำว่า lol นะคะ แล้วก็วางเลยคอมพิวเตอร์จะช้าหน่อยนะคะ รอโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ อันนี้คือเราก๊อปวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ จากนั้นเราก็พับเก็บหน้านี้ มาที่หลังบ้านของเรา ในการไปที่ System เลือกที่ Local Station เลือก Language จากนั้น กดปุ่มบวกเพื่อเพิ่มภาษานะคะ แล้วก็กำหนดค่า language name เป็นไทย โค้ดจะเป็น ที เอช นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ที เอช underscore ที เอช ภาษาไทยนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เราเปลี่ยนเป็น สอง นะคะ จากนั้นเราบันทึกเซฟไว้ จากนั้นเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ รายการภาษาที่ติดตั้งในระบบก็เป็น สอง ภาษาดังนี้ค่ะ ถ้าเราจะเลือกเราก็ไปที่ Your Store ของเรา เลือกที่ Language เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ ช้าหน่อยนะคะ ใจเย็นๆเนาะ ค่ะ ในส่วนของผู้ดูแลระบบนะคะ เราสามารถที่จะกำหนดให้ใช้งานเป็นภาษาไทยทั้งสองส่วนหรือเฉพาะหน้า Store ก็ได้นะคะ ในที่นี้เราก็จะกำหนดให้ opencart ของเรานะคะ ใช้ภาษาไทยในส่วนของผู้ดูแลระบบด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็ไปที่ System นะคะ แล้วก็ Setting จากนั้น Edit เลือกที่ Local เลือกที่ประเทศไทยนะคะ Thailand Thailand จากนั้นเลือกเมือง สมมติเราอยู่ลำปางเราก็เลือกที่ลำปางก็ได้นะคะ หาลำปางก่อน L L ลำปาง นั้นเวลาเราก็ยังไม่ต้องใส่นะคะ Language ไทย ก็เปลี่ยนเป็นไทยหมดเลยนะคะ Yes ข้อมูลส่วนอื่นสามารถปรับให้เหมาะสมตามความต้องการ แล้วก็หรือว่าจะปรับทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นก็บันทึกให้เรียบร้อย นี่เราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็เรามีการสอนเปลี่ยนเพิ่มเพิ่มนามสกุลภาษาไทย เพิ่มสกุลเงินภาษาไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนต่อจากนี่เลยนะคะ เพิ่มสกุลเงินภาษาไทยของเรา เราไปที่ระบบเลือกภาษาและที่ตั้งนะคะ เลือกสกุลเงินนะคะ จากนั้นให้แก้ไข หรือว่าเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เราจะเพิ่มที่มุมขวาบน เพื่อเพิ่มสกุลเงินไทยเข้าไปนะคะ พิมพ์คำว่า T H A I บาท B A H T บาทนะคะรหัสก็จะเป็น T H B เราจะเลือกอยู่ด้านขวาเพราะว่ามันสวยกว่านะคะ หรือว่าจะอยู่ด้านหน้าก็ได้ ด้านซ้ายดีกว่า ด้านซ้ายเป็นด้านหน้านะคะ ตำแหน่งจุดทศนิยมจะเป็น สอง หรือว่า หนึ่ง หรือ ศูนย์ ก็ได้ค่ะ ตามต้องการเลยนะคะ ใส่หนึ่ง เออ ตอนนี้ค่าเงินของเราอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์หก นะคะ ทำการเปิดใช้งานเลยนะคะ จากนั้นเลือกบันทึก เราก็จะได้ค่าดังรูปแล้วก็จะเห็นค่าสกุลเงินไทยจะเปลี่ยนเป็น สามสิบห้าจุดศูนย์หก บาท ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ไปที่หน้าเว็บของเราไปที่หน้าเว็บของเรานะคะ นี่ เปลี่ยนสกุลเงินเป็นไทยบาท ก็จะเปลี่ยนให้เป็นไทยบาทหมดเลยนะคะ แบบนี้